แต่เราต้องแช่เม็ดพันธุ์เนี่ย
ตรงสำคัญตรงมันแตกเขียวไม่พอ
ต้นแต่ละต้นเนี่ยมันจะอวบ
แล้วมันมันเขียวแบบไม่ได้เขียวแบบเหมือนยูเรียเนาะเนี่ย นี่แปลว่ามันรับอาหารพร้อมแล้ว
มันเขียวธรรมชาติเลยค่ะยูเรียมันเขียวเข้ม เข้มมากเขียวเข้มแล้วสักพักมันก็เหลือง ใช้ไปไม่กี่เดือนแล้วมันก็
เนี่ยมันจะมองติดเขาเนี่ยมันมันสองกระทงแค่คน
นี่ นี่ลองดูนะของคนอื่นอ่ะเห็นไหม
อันโน้นมันก็จะออกเหลือง
มันจะไม่เสมอ
ของเราก็จะเขียว
มันเหลือง มันมีปลายเหลืองเหลืองอยู่ แต่ของเรานี่เขียวแบบเขียวทั้ง
หัว
ทั้งกี่ไร่นะ
ตรงสอง
ยี่สิบไร่
เนี่ยมันยาวถึงมันสองกระทง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจะจะถามไปเรื่อยๆนะ
แล้วถึงชายคลองอ๋อแต่สองกระทงนี้ใช่ใช่ค่ะ
ตรงไหนสวยอ้วน
แค่สองกระทงนั้นแต่ตรงนี้ไม่
ปกติ
หายัง
ได้ใส่ ไม่ได้ใส่อะไรค่ะฉีดยาอย่างเดียวเลย
เนี่ยฉีดพ่นของเราอย่าง
อยู่ที่นากัน
ฉีด
เดียว
แล้ว
พ่นอย่างเดียว ที่บ้านยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลย
นี่ คิดดูอันนี้ยี่สิบไร่ใช้กี่แคปซูลนะคะ ครั้งแรก
มันหกร้อยลิตรนะคะสามสิบแคปซูล
สามสิบแคปซูล
สามสิบแคปซูล ปกติแล้วยี่สิบไร่เนี่ยสามสิบแคปซูล อ่าสิบแคปซูลก็สองร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะ
จ้ะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเออยี่สิบไร่เนี่ยต้องใช้ปุ๋ยประมาณกี่พัน
ใส่ปุ๋ยสิบลูกอ่ะ
ประมาณ
เจ็ดพันฝ่า
เจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันกว่าเจ็ดเจ็ดพันกว่า เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้เหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะถามคำถามแบบนี้นะ
เขาก็ใส่ปุ๋ยสิบลูกจริง
อ่านั่นแหละ
รอบนึง
เออ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวจะถาม
อ่ะก็ใส่สิบลูกสิบลูกเลยลูกอย่างเงี้ยนะ ค่ะห้าสิบโลอ่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
ให้เห็นชัด
ของเขาสิบลูกนี่
เจ็ดพันห้าไงประมาณเจ็ดพันห้า
เอ่อ เจ็ดพันห้าแล้วใส่กี่ครั้ง
ก็ใส่สามครั้งอ่ะตะเข่าอ่ะ
เท่าโอ้โหเกือบเท่า
ก็ก็นี่
ยาว
เราเลย
ไงนี่หนูถามว่ารอบเนี้ย ปกติก็ต้องใส่กี่ลูกแล้ว
สิบลูก
สิบลูก
ก็คือสิบแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจากเจ็ดพันห้าเนี่ยเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
ก็เกือบพอๆกับเราเลยอ่ะ
สิบลูกก็ใส่สามรอบ
เดี๋ยวสิบห้าวันก็ของเราก็อีกอีกสามพันอีกสามสิบเมตรไง
ก็ไม่เป็นไรอีกเจ็ดร้อยห้าสิบไง
อีกเจ็ดร้อยห้าสิบ
อีกเจ็ดร้อยห้าสิบไง ใช่ไหมคะ
ประหยัดเงิน อย่างน้อยก็ประหยัดเงินถ้ามันเท่าเดิมนะประหยัดเงิน
เออ
เหลือเป็นเงินมันเกือบแสนนะหลายหมื่น
ทกส
โอ้
น่ะ
บอกว่า
เยอะค่ะ
ชาวนางวดเนี้ยต้องต้นทุนต่ำที่สุดเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะได้จำนำหรือจะขายเองก็ยังไม่รู้เลยจะขายเองนะเวลาเนี้ยราคาน่ะ ที่โรงสีรับซื้อหกพันห้าเองแต่ถ้าเอาต้นทุนสูงมาไปหมดแล้ว
ใช่
ใช่แล้วต้นทุนเราต่ำไม่เป็นไรเราไม่ห่วง
ชาวนา แย่แย่แน่ๆข้าวถ้า
ต้นทุนเราต่ำเพื่อน
นี่นะถ้าเป็นไปได้นะอยากจะเดินลงไปเลยค่ะน้องโอ
ต้นแข็งแล้วใบตั้งอ่ะโรคดี
ใช่ไหม
อืม
ดิฉันอยากจะถอด
ถ้าถ้า
เหรอ
รองเท้าแล้วก็เดินไปสัมภาษณ์อยู่ในนาเนี่ย
งามแล้วใบมันไม่ตกน้ำนั่นแหละโรคเกิดเลย
เดินแล้วก็ต้องไปนั่งด้วยป่ะ
อ่อนแอ ถ้าถ้างามแล้วใบแข็งอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ลองลองดูว่าเราจะสัมภาษณ์ตรงไหนที่ให้เห็นออกภาพทั้งทั้งเนี้ยสวยทั้งหมดอะแบบว่าเห็นไปทางไกลเลย
ใบตั้งเงี้ยมันจะ ดี ต้องไปอยู่ทางนู้นอ่ะทางนู้น
ฝั่งนู้นไหมคะ หรือว่าฝั่งนี้
เนี่ยค่ะมุมมุมนี้แหละ
ตรงนี้ได้ตรงมุมนี้ก็ได้เลยมุมนี้ก็ถ่ายมาทางนี้ย้อนมาทางนี้ก็ได้
มุมมุมนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เราจะมาดูว่า ถ้ายืนตรงนี้แล้วเวลาเวลาเวลาเราคุยเนี่ย คือมันต้องมันต้องมาทางนี้นะ
อืม
อ้าวอ้วนอ้วนทำอะไรอ้วนถ่ายคลิปอยู่เหรอ
นี่ไงยืนทางนี้ได้
แล้วถ่ายทำไมอ่ะเขายัง
ยืนทางนี้ได้เห็นเลยโอ้โห.